เรียนเชิญนะครับท่านเจ้าของคลังกระจายสินค้าประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคุณนาถฤดีทองวิเศษครับเรียนเชิญครับ
มีเม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็ต้องผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็ต้องผ่านความอดทนดิฉันนารุดีทองวิเศษ สวัสดีค่ะ ขอบคุณผู้เปิดโอกาสแนะนำเข้าสู่ธุรกิจ ขอบคุณท่านรองดาวชยาวุฒิเดชาศิลป์ วันนี้นะคะจะมาพูดความประทับใจในบริษัทพร้อมมิตร แล้วก็ตัดสินใจทำธุรกิจพร้อมมิตรนะคะหนึ่งก็คือตัวดิฉันเองเนี่ยก็ประทับใจท่านประธานและท่านรองประธานเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว เพราะเคยร่วมธุรกิจกันมานะคะ รู้ว่าท่านเป็นคนยังไงนะคะ อันดับหนึ่งเลยที่ชอบก็คือมีความยุติธรรม แล้วก็ชอบที่ท่านคือบริหารองค์กรด้วยความถูกต้องไม่ต้องถูกใจ อันนี้นะคะคือกฎกติกาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ พูดอะไรก็คือท่านเป็นเจ้าของบริษัทก็จริง แต่ท่านเองไม่ได้เอาความคิดส่วนตัวมาตัดสิน คนเดียว ท่านฟังกรรมการท่านฟังความคิดเห็นจากท่านอื่นนะคะ แล้วก็เอามาคิดนึกว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนไม่ถูก อันนี้ก็คือสำคัญนะคะ วันนี้ก็มาเปรียบถึงตัวดิฉันเองก็เอาแบบอย่างที่ดีจากท่านมาบริหารทีมวันนี้นะคะ ทีมของดิฉันก็เป็น ทีมพร้อมมิตรภาคใต้นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังขยายนะคะ แล้ววันนี้นะคะการที่จะทำงานให้สำเร็จนะคะ ก็ต้องมีการ เกิดการขายต้องใช้หลักการ 3S 1M นะคะ จะทำยังไงให้สำเร็จนะคะ เราไม่ต้องคิดว่าไปเอาใจคนใดคนหนึ่ง ซึ่งบางคนหลายท่านนะคะ เอา ความคิดส่วนตัวคือไปบอกว่า อุ้ยไม่ต้องทำหรอกแค่สมัครอย่างเดียว เดี๋ยวก็ได้ตังค์ เราทำให้นะครับฉันทำให้เธออยู่เฉยๆไม่จริงนะคะ ตรงนี้ไม่มีใครทำให้ใครได้ตลอดชีวิตป้านาถบอกเลยวันนี้นะคะ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนที่จะให้คนอื่นไปช่วย เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ การบริหารนะคะ ก็คือหนึ่งคือต้องขายอยู่แล้ว เราจะหลีกเลี่ยงการขายไม่ได้ ธุรกิจเครือข่ายวันนี้เราจะต้องมีการขาย การออกไปชวนคน การ service ต่างๆนะคะ เราเปรียบเสมือนเซลล์เลยนะคะ เซลล์คนหนึ่งที่ออกขาย นะคะแต่ในระหว่างการขายเราต้องชวนคัดสรรเลือกนักธุรกิจนะคะก็มาต่อด้วยข้อที่2ก็คือชวนมาให้เขาเห็นธุรกิจก็คือการขยายขายแล้วก็ขยายขายแล้วเขาทานดีบอกต่อเขาอยากจะทำขึ้นมานะคะเราก็มาขยายให้เขามาเข้าระบบ ให้เข้ามาเข้าระบบเรียนรู้มาฟังซูมมาฟัง LINE meeting นะคะจากคณะวิทยากรหลายๆท่านหรือว่าจากผู้มีประสบการณ์ นะคะหลังจากพาเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะเราก็ติดตามเขานะคะช่วยเหลือติดตามเขานะคะว่าเราจะทำขั้นตอนกันต่อไปอย่างไรติดตามให้เขามาดูแผนการ ขา binary การวางผังนะคะการลงคะแนนการสมัครวางยังไงทำยังไงนะคะ upline ก็ช่วยตรงนี้นะคะก็คือต้องบริการแล้วก็บริการสมาชิกที่ทานผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะเราจะแยกออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือดูแลสุขภาพกลุ่มที่สองก็คือนักธุรกิจเราจะดูแลว่ากลุ่มแรกเราจะดูแลอย่างไรเราจะดูแลแบบการทานผลิตภัณฑ์แบบต่อเนื่องแบบเป็นวินัยนะคะอันนั้นก็คือทานแล้วกี่เดือนกล่องหนึ่งทานได้กี่วันนะคะแต่ว่าเราจะไม่โทรตามเฉพาะผลิตภัณฑ์หายเราต้องสานสัมพันธ์ทำให้เขาได้ใจอันนั้นคือสำคัญนะคะหรือต้องไปคลุกหาคุยกันทุกวันนะคะกว่าจะได้ใจใครสักคนหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเราต้องให้ได้ใจเขานะคะก็คือการบริการแล้วก็ที่สำคัญสุดต้องมีการประชุมค่ะนะคะต้องมีการประชุมเติมไฟเติมฝันเติมพลังทำไมต้องมีการประชุมเพราะทุกท่านน่ะต้องติดบรรยากาศนะคะต้องติดบรรยากาศตลอดเลยห้องประชุมคือโรงเรียนสอนการเรียนรู้รักษา คนที่เป็นโรคได้หลายโรคค่ะโรคท้อแท้โรคซับจางโรคปัญหาเยอะทุกอย่างนะคะอยู่ที่โรงเรียนคือการ meeting การประชุมค่ะ เพราะว่าถ้าเรามาแล้วเนี่ยคือสามารถนะคะสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดอะไรได้นี่คือป้านาพูดเลยว่าคนที่อยากจะสำเร็จต้องเดินแบบนี้เลยนะคะจากประสบการณ์ต้องเดินแบบนี้เลยนะคะโดยไม่มีข้อแม้และเงื่อนไขค่ะ นะคะเราทำได้และที่สำคัญคือต้องมีความเชื่อนะคะความเชื่อเนี่ยเชื่อทุกอย่างนะคะเชื่อในบริษัท นะคะว่าบริษัทของเรามั่นคงแน่นอนนะคะโดยไม่มี สิ่งเคลือบแคลงใดๆทั้งสิ้นเราต้องเชื่อแบบ ศรัทธาแบบเชื่อแบบฝังชิปเชื่อเข้าไปในกระดูกดำคือเชื่อนะคะสองก็คือเชื่อใน ผลิตภัณฑ์ของเราทานดีและมีการตอบโจทย์เชื่อมั่นในตัว upline นะคะ upline ต้องพาเราไปสู่ความสำเร็จแน่นอนนะคะอันนี้เชื่อมั่นในแผนการตลาดนะคะทุกอย่างเราต้องเกิดความเชื่อจนกลายเป็นความศรัทธาแล้วก็สิ่งมหัศจรรย์มันก็จะเกิดกับตัวเราอันนี้นะคะแต่บางท่านนะคะป้านาจะบอกว่าคือยังไม่เชื่อไงคะ ยังเชื่อเอ้ยมันจะได้จริงเลยมันจะได้จริงเลยวันละ 40,000 40,000 มันเป็นไปได้อันนี้แผนการตลาดของบริษัทพร้อมมิตรนะคะถ้าคุณศึกษาละเอียดเนี่ยคือทำได้แล้วสำเร็จจริงอันนี้คือประทับใจมากนะคะประทับใจแล้วก็ตัดสินใจนะคะเข้ามาอยู่ในธุรกิจพร้อมมิตรนะคะโดยไม่ลังเลโดยไม่นะคะเคลือบแคลงระแวงโน่นนี่นั่นไม่มีค่ะตัดสินใจเลยนะคะตัวเองมาฟังแผนการตลาดปุ๊บตัดสินใจปิด PM4 เลยเพราะเราต้องการทำธุรกิจ วันนี้ธุรกิจจะเกิดนะคะเราต้องกล้า กล้าคิดกล้าขวัญกล้าลงมือทำกล้าตัดสินใจอันนี้คือสำคัญสุดนะคะเพราะฉะนั้นตัวเรานะคะกล้าตัดสินใจลงทุนเลยค่ะ 26,610 บาทตัดสินใจเป็น PM4 ตามแผนการตลาดที่คุณฉลองพูดเมื่อกี้ PM4 ได้อะไรบ้างนะคะอย่างน้อยวันละ 40,000 40,000 นะคะเห็นไหมสุดยอดไหมนะคะแนะนำตรงได้ 20% นะคะเห็นไหมสุดยอดเลยแล้วตำแหน่ง PM4 แล้วจบแล้วจบเลยนะคะแผนการตลาดของเราสุดยอดมากเพียงแต่เรา รักษาผลประโยชน์นะคะรักษารหัสรักษาธุรกิจของเรา90 วันแค่500 PV นะคะแค่นี้เองนะคะแล้วรหัสของเรา จะไม่มีวันหมดอายุนะคะสำคัญที่สุดเลย วันนี้ตัวดิฉันเข้ามาในบริษัทพร้อมมิตรนะคะประทับใจมากไม่ว่าจะเป็น upline ไม่ว่าจะเป็น sideline นะคะหรือว่า downline ของป้านาทุกคนเนี่ยมีฝีมือเก่งยอดเยี่ยมทุกคนป้านาเชื่อมั่นนะคะใน เห็นภาพว่าผู้ที่ตามป้านามาเนี่ยทุกคนต้องสำเร็จทุกคนค่ะนะคะอันนี้คิดไว้ตลอดเลยวันนี้อาจจะมีปัญหาบ้างในระหว่างการที่เราเดินทาง นะคะแต่เชื่อว่าไม่มีงานไหนที่จะไม่มีปัญหานะคะไม่มีงานไหนที่จะสำเร็จได้วันนี้เราบอกได้เลยว่าทุกงานนะคะมีปัญหาหมดแต่อยู่ที่เราจะเลือก งานไหนล่ะจะเลือกงานที่มีปัญหาตลอดชีวิตจนตาย นะคะ จนตายจนแล้วก็เราไม่ได้หยุดทำเราหยุดไม่ได้เราหยุดทำเมื่อไหร่รายได้หยุดหรือว่าคุณจะมาเลือกอาชีพที่ว่า ทำเหนื่อยเหมือนกันแต่เราทำเหนื่อยระยะหนึ่งชั่วคราวสั้นๆ5 ปีแล้วเราสามารถหยุดทำได้แล้วมันเป็นมรดกให้ลูกวันนี้ ทุกท่านคิดว่าจะเลือกแบบไหนจะเลือกแบบเหนื่อยตลอดชีวิตจนตายหรือจะเลือกแบบชั่วคราวแต่จะสบายชั่วโคตรวันนี้ตัวป้านาถเองป้านาถคิดเสมอนะคะการทำงานไม่มีงานไหนที่ไม่มีปัญหามีหมดอยู่ที่เราจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไรเพราะปัญหามีไว้ให้แก้นะคะเราไม่ได้จมกับปัญหาเราไม่ได้เอาตัวไปแลกกับปัญหาหรือว่าอะไรทุกอย่างมันมีมันค่อยๆแก้แล้วคิดถึงขั้นที่ว่าสำเร็จไปวันละ 40,000 แล้วเนี่ยเราจะมีความสุขขนาดไหนอย่างน้อยวันนี้ป้านาถมีลูก3คนเป็นผู้หญิงหมดเลยตอนนี้มีหลานนะคะบอกยกตัวอย่างง่ายๆเลยวันนี้เรามีหลานเนี่ยถ้าเราไปหาหลานเนี่ยไปแบบยายจนๆคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเลยทั้งชีวิตที่ผ่านมาไม่เคยทำอะไรไว้เลยอะนะคะไม่มีความประทับใจนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมีตัดสินใจมาอยู่ในพร้อมมิตรก็ต้องการความสำเร็จรับรายได้วันละ 40,000 แล้วเป็นมรดกได้อันนี้เวลาเราไปหาหลานเราไปแบบขี่รถเบนซ์ไปสักคัน แล้วไปจอดหน้าบ้านเนี่ย หลานเห็นยายมาดีใจไหมคะดีใจตื่นเต้นยายมาแล้ว แต่วันหนึ่งถ้าเราอยู่แบบเดิมๆเราไม่ฝนฝายเราอยู่แบบคนจนๆวันนี้เรา เกิดมาแล้วเนี่ยถ้าเราตายทั้งจนๆเราจะแบบเสียชาติเกิดสำหรับป้านาถคิดป้านาถจะต้องรวยแล้วก็สำเร็จในบริษัทพร้อมมิตรแล้วเวลาไปหาหลานไปแบบยายคนรวยยายมาแล้วแต่ถ้าเราไปแบบยายจนๆหลานจะบอกว่าหมาม้ายายมาหลาว คำว่ามาหลาวเนี่ยมาหลาวเนี่ยคิดนะคะไม่รู้จะมายืมตังหมาม้าหรือเปล่ายายมาหลาวนูลงรถเมล์แล้วนูมายืมตังหรือว่าข้าวสารที่บ้านหมดหรือเปล่าน้อยายจะมายืมตังหมาม้าหนูไม่อยู่แล้วหนูไปก่อนไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าแต่ถ้าเราสำเร็จในธุรกิจพร้อมมิตรแล้วเนี่ยเราเนี่ยนะคะไปหาหลานหลานบอกยายมาแล้วหมาม้าจะไปไหนก็ไปเดี๋ยวผมอยู่กับยายเดี๋ยวจะพายายไปช้อปปิ้งพายายไปโน่นไปนี่เห็นไหมคะความสำเร็จมันสวยหรูแล้วก็มันแตกต่างกันมากนะคะเพราะฉะนั้นสำคัญสุดอยู่ที่เราว่าเราไม่ใช่คนธรรมดาเราทำแล้วต้องสำเร็จไม่มีอะไรที่ไม่สำเร็จนอกจากคุณไม่ลงมือทำแต่สำหรับป้านาถตัดสินใจแล้วค่ะป้านาถต้องสำเร็จในบริษัทพร้อมมิตรนี้แบบแน่นอนและไม่ได้สำเร็จคนเดียวด้วยนะคะวันนี้สำเร็จคนเดียวอ่ะเราสำเร็จได้เร็วไปได้ไกลแต่ถ้าเราจะ สำเร็จแบบมั่นคงรวยเรื้อรังแบบถาวรต้องสำเร็จทั้งทีมพร้อมมิตรภาคใต้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ